ขอต้อนรับเข้าสู่ Q&A แรกของ Deehup นะฮะ โอเคคำถามนี้น่าตอบคุณมาก คุณรู้สิว่าคุณรู้จักคนนี้หรือเปล่า
เราคือโหนกระแส
เดี๋ยวเราจะโทรไปตอบเลย
ผมไม่เด็กดียังไงอ่ะผมเด็กดีมากเลยนะ
เดี๋ยวเรื่องหน้าจ้างน้องเลย
เอาพูดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Q&A แรกของ Deehup นะฮะ โอเค ดู smooth ขึ้น เราแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ ผมบอสครับ
ปีครับ
จิมครับ
วิวครับ โค้ชครับ
โอเคครับ พวกเราทั้ง 5 คนนะฮะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรของ Deehup ในครั้งนี้นะฮะ
เป็นพิธีกรทำไม อ๋อเป็นพิธีกรทำไมก่อนไม่ต้องเนาะโอเค
โอเคมันดูแบบจริงจังไงพอเป็น Q&A แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวให้เขาน่าเชื่อถือเราหน่อยไหมเป็นการตอบคำถามอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคหรืออยากให้ดูจริงจังกว่านี้ไหมก็เดี๋ยวเราจุดธูปพนมมือสาบานว่าเราตอบคำถาม
โอเคได้ครับ แล้วอัญเชิญคำถามมาด้วยให้มาพิธี
แล้วก็เช็คคำถาม โอเค
แล้วก็ให้มอบมงกุฎสำหรับคนที่ตอบที่ดีที่สุดโอเคไหม
ได้
แล้วก็เธอจบ หนึ่งข้อลำดับที่หนึ่งเลยจ้ะไป โอเค
ก็คือเราอ่ะเรียนมอเดียวกันเรามาเจอกันตอนอยู่มอบุรพาฮะเป็นเอกภาพยนตร์นิเทศศาสตร์
เจอกันได้ไง อืม
เอ้ย
อืม
นี่
ใช่
เออถูกต้อง
เรียงลำดับใหม่เรียงลำดับใหม่
อ่ามหาวิทยาลัยบูรพาสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกภาพยนตร์และโทรทัศน์
เอ้
โอเค
ยในที่สุดพี่บิวก็พูดสาขาเราถูกนะฮะ
โอเคก็เลยมาเจอกัน
ถูกต้อง
จริงๆก็คือ5คนว่างงานด้วยกันแล้ว ก็มารวมตัวกัน
เออ
สวยๆก็แบบตอนแรกแหละอันนั้นถ้าอะไรก็ตาม่นี้แหละเออ
ใช ใช่แต่ส่วนตีจะเป็น คนที่เข้ามาสุดท้ายสุด มาด้วยตำแหน่งที่เป็นผู้กำกับเราถือว่าโทรเชิญเขาเลยเนาะเอ้ย
อัญเชิญอัญเชิญ
อย่าใช้คำว่าเชิญดีกว่าเราโทรให้โอกาสเขาในตอนนั้น
ให้โอกาสซันโดนให้โอกาสจากทีมนี้ซันต้องขอ่
ใช
บคุณพี่บอลพี่ซีมพี่วิวแล้วก็พี่โบ๊ทด้วยนะครับ ที่โทรมาบอกวันนั้นว่าแบบว่าอยากจะมาแบบทำงานด้วยกันไหมแบบจอยทีสี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า ก็ ถ้าให้เกียรติขนาดนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำงานร่วมกันอะไรอย่างงี้เนาะ
นั่นก็เป็นเหตุผลที่แบบเราทุกคนได้มารวมตัวทำงานด้วยกันนะฮะ ทำไมถึงชื่อ Deehup
ทำไมถึงชื่อ Deehup จริงมันมีหลายชื่อมากเนาะบ้าแบบว่าชื่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีหลายชื่อมันมีทั้ง UTech iCard iCraft หรือ
มีไอคราฟด้วย
ใช่
มีนี่ด้วยเอาครับเอา
เอา
เอา craft
ครับ
คราฟใช่มี
ด้วย
เอา
เอา
ซึ่ง
ครับ
คราฟอะไร
craft อะไรพวก
ดีครับ
อย่างเงี้ย
นี้มันมาจากคำว่า craft ที่แปลว่างาน craft อะไรงานปานีตใดๆอะไรอย่างเงี้ย
งานคราฟที่แบบงานประดิษฐ์ในประณีต
อะไรอย่างงี้แล้วก็เลยมาโหวตกันนั่นนะครับแล้วก็จนได้ชื่อ
ใช่
Deehup
ใช่ คือจริงๆอ่ะมันมีก้อนกลมๆที่โอเคตอนแรกเราก็แบบเหมือนสเปะสปะว่าเราชื่ออะไรดี เพราะว่าเราก็อยากจะใช้ชื่อเนี่ยในระยะยาวด้วย เราก็เลยแบบตั้งโจทย์กลมๆขึ้นมาว่า เราอยากจะได้คำว่าหับซึ่งมันแปลว่าแบบเป็นช่องทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นศูนย์กลางเป็นช่องทางการติดต่อด้วยความที่อยากจะให้ตัวบริษัทอะแบบน่ารักขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าใช้คำว่าดีไหมมันดูเป็นแบบ
อืมใช่ อืม ใช่
friendly ดีอะไรประมาณเนี้ยก็คือสะกดถ้าเป็นภาษาไทยนะครับบริษัท
อืม
Deehup House สะกดด้วยดอเด็กสระอีฮอนฮูกไม้หันอากาศพอพานไม่ใช้บอยไม้หรือปอปลานะเราใช้พอพานนะตัวฮับ
พอผ่านเท่านั้น
ฮับนะไม่ใช่หับครับส่วนเฮาก็จะเป็นฮอสระเอาไม้โทสอเสือกรันนะครับแล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษพี่วิวสอนสะกดภาษาอังกฤษ
อ่าครับ สอนสักหน่อย
จะสะกดด้วย DeeHup House ถูกต้อง
ถ้าโอเคสะกดแบบนี้ถ้าใครฟังสำเนียงพี่วิวไม่
ติ้งตอง
เลิศ
ถนัดนะครับพี่ตีจะเป็นคนที่พูดสำเนียงได้ชัดเจนที่สุดสะกดมา
อ่า อ่ะ ดี อีอี เครียดเหรอ โดนแกงจบ เลย กี่เซนอะของเราสูง773
โอเคเราสูงกว่าตี
ห่างกัน
หาเลยเหรอ
โอ้ยมึงนับยังไงต้องหารเลขกันเลย
ไม่รู้ว่าฉันแบบไม่ชอบวิทย์คณิตแต่ฉันเรียนวิทย์คณิตนะ
ฉันสูงกว่า
จะได้ไหมเนี่ย
11 เซน
โห
ใช่
จากแสนกว่าคำถามได้11 เซนนะเนี่ย
อ่ะเขาถามแบบเร็วๆเขาถามแบบควิก
ใช่แล้วสูง เฮ้ยคำถามนี้น่าตาคุณมากคุณรู้สิว่าคุณรู้จักคนนี้หรือเปล่า
ไหนอะ
กูเห็นแต่ขากล้องไม่เห็นเลยนะ
ไม่ดู เวลาขายวะ ไหนอะมองอยู่ด้านในอีนี่มันมีจอทิปอยู่คนเดียวเลย
แอคเขาชื่อว่าอาภูมิพัฒน์
มันกล้าถามอะไรเราคะคนแบบนี้
เขาถามว่า
รีเจอร์
เอาเป็นว่าถ้าถามมาขนาดนี้
อืม
เดี๋ยวเราจะตอบ
ใช่เรานักโทษอยู่แล้ว
ให้ ใช่เดี๋ยวเราจะโทรไปตอบเลยเหรอ
เราคือโหนกระแส
โอ้ครับ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
รู้เลยนะรู้เลยนะ
ว่า
หน้าตาแบบนี้ อยู่ไหนตอนนี้คุณอยู่ไหน
ตอนนี้ อยู่ในห้องนั่งเล่นทำไมอยู่กันครบขนาดนี้
เนาะ อยู่กับเขาเลย
คุณต้องการอะไรจากผม
ฉันต้องถามคุณมากกว่าคุณถามเข้ามาใน IG Story ของเราว่า
คุณรู้ได้ไงว่าผมถามบอกจะไม่ได้ถามก็ได้
มันเป็นชื่อเธอ ฉันเช็คแล้ว มันจะเป็นใครได้นะคะมันเป็นชื่อเธอเลยเธอถามเขามาว่าอะไรนะ
พี่ตีทำไมหน้าแดงๆอ่ะ
ฉันยังไม่ทำอะไร
อาตินับหนึ่งแล้ว
เอาเร็ว
สอง
สาม เฮ้ย
คนไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรไม่รู้หรอก
คำถามคุณภูมิพัฒน์ถามมาว่าคิดยังไงกับความเป็นเด็กดีของคุณภูมิพัฒน์
เออแล้วคุณคิดยังไงไหนพูดให้ฟังหน่อยสิ
ผมไม่เด็กดียังไงอ่ะผมเด็กดีมากเลยนะ
อ่ะก็ได้งั้นฉันไม่ถามเธอฉันถามพี่วิว
กูอีกแล้ว
ฉันถามพี่วิวว่าเธอเด็กดียังไงไหนบอกมาสิว่าพี่อัพเด็กดียังไง
เด็กดีพี่อาร์มเขา มาทำงานตรงเวลาตลอดเลย
เลิศมาก จริงหรือไม่ จริงอันนี้บอกตรงๆว่าพี่อัพมาทำงานตรงเวลาทุกครั้งอันนี้เห็นชัดครับพูดถู
อ่า
กอันนี้ confirm
แล้วให้ น้องอัพรีวิวตี
แต่
อย่าเพิ่งเลย
ในคำถามเดียวกัน
คือเราสามารถคุยกันเรื่อง Demon Slayer ได้
อ๋อ
เออ
อย่ามาติดเกมแถวนี้อย่ามากินการ์ตูนแถวนี้นะ
ถามอัพกลับว่าคิดยังไงกับตี
อย่าเพิ่งสิพวกมึงต้องรีวิวน้อง เราอย่าเพิ่งเก็บคำถามนี้ไว้ก่อน
กับมากความสามารถ
เออ
ตอแหลวะเนี่ย พูดจริงไหม
พ่วงกับมากความสามารถ
อ่า
detail เป็นที่หนึ่ง
อืม
PM กองจะว่าไงก็ช่างแต่กูจะถ่ายซีนนี้ให้ได้แบบที่กูต้องการ
อืม อ่ะใจเย็นใจเย็น
7ซีนก็ตามกูก็จะถ่ายซีนนี้จนกว่ากูจะได้ในสิ่งที่กู
ใจเย็น
อ่า
ต้องการ
ใจเย็นได้ไหม
อันนี้พี่ไม้ปะเนี่ย
คนละคนละข่าวพูดได้ดีเนาะ เราไปดูกองอื่นมาแล้วก็มาว่าฉัน อย่ามาอย่ามา
วอ มาพี่ครับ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 เดี๋ยวพี่ครับเอามือซ้ายจับแขนในก้าวนะแล้วเมื่อกี้เล่นไปไม่ดีเหรอดีแล้วแต่ว่า เอาอีกเทคนึงละกัน
เออ
อัพ มันเยอะเกินไปแล้วฉันว่าฉันเข่าขาดก่อนตอนนี้
เฮ้ยทำไมรู้จริงขนาดนั้นนะ
รู้จริง
ฉันเข่าขาดก่อนเธอหยุดพูดฉันจะให้คนอื่นพูดถึงเธอ พี่จิมกล้องหนึ่งอ่ะพูดถึงพี่อัพหน่อย
โอ้ยกูเมื่อยแขนอ่ะ
สุดยอดอัพนี่คือนิสัยดีสุดๆทำงานตรงเวลาไปแล้วเมื่อกี้ที่รีวิวตีคือเรื่องจริง
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวเมื่อกี้ paraphrase พี่วิวมาเหรอ
อ่ะพี่โบ๊ทในฐานะตัดต่อที่เจอการตัดต่อเห็นพี่อัพทุก EP
ก็จะรู้ว่า ตัดไม่ได้เลยเพราะว่ากูมองกล้องตลอดเลย
พี่อัพเล่น continue ไหมครับ
คอนพี่อัพพี่อัพคอนตัวเองอยู่
เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้
รีวิวนะเขารีวิวนะว่าคุณเล่น
พี่อัพ
continue ตัวเองนะถือว่าน่ารักที่สุด
สายตาพี่อัพดี
ใช่ก็
ขอขอบคุณพี่แดงมาณที่นี้ด้วย
อัพเล่นไม่ดียังไงก็ให้เล่น10 กว่าเทคก็ต้องเล่นดีแหละ
อุ้ยฉันไม่เคยค่ะฉันไม่เคยคนสุดท้ายพี่บอสพูดถึงพี่อัพหน่อยเร็ว
นั่นเหรอ พี่อาร์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแบบว่าทำอะไรแบบมีความตั้งใจแบบเกินร้อยอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมาก
เฮ้ย
เออ
ๆใช่คือทำอะไรทำสุดอะไรอย่างเงี้ย
คุณเก่งมาก
สุดไปทุกอย่างเลยจริง
เออ
เอาเป็นว่าคุณเก่งมากเลยอ่ะถ้าให้รีวิวคุณเป็นคนเด็กดีมากๆเนาะ
นี่คือพวกคุณโทรมาชมผมอย่างนี้เหรอ
โทรมาชมโทรมาชม
ผมรู้สึกยังไงผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะรู้สึกยังไงอ่ะ
เอาจริงปะ
ควรจะเขินหรือผมควรจะอะไรวะ
จะมาเอาเรตติ้งด้วยไม่ใช่หรอก จะมาเอาเรตติ้งรายการด้วยแต่อยากจะชมอยู่แล้วคุณเป็นเด็กดีไง
ไม่
ไม่แล้วตัดสายเลย
ยังไม่เป็นคนชั่วอะไร
<laughs>
ปุ๊กปิ๊กเต้าน้องเหรออ๋อ
เต้านอนเต้านอน
เต้านอนเหรอ โอเค ก็คือของอย่างกัฟใช่ไหมครับอย่างกัฟเนี่ยเรานอกจากบทที่เป็น character เนี่ยที่เราคนเขียนบทเขียนให้ตัวกัฟอ่านแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า detail ที่เราเติมไปนะจริงๆอะไทยเป็นคนแมนๆเป็นคนที่ห้าวๆเป็นคนที่ชวนตีไม่ได้เป็นแบบปุ๊กปิ๊กเต้าน้องอะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เวลาเขาอยู่กับตัวละคร ทาเนี่ยที่อยู่ที่รับบทโดยพี่มิวเนี่ยมันเหมือนแบบว่าด้วยความเคมีแหละอะไรอย่างเงี้ยพี่ทาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแล ไทยอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้แบบเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเลยดูแบบว่า เป็นคนที่ทาเนี่ยต้องเป็นคนที่ปกป้องไทยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะตัวละครของไทยเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เราออกแบบให้เป็นแบบ น่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะได้เห็นว่าน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะตอนที่ซีรีส์จบแล้วแล้วก็มาดูหลังจากที่ซีรีส์ on air เสร็จเขาออกอีเวนต์อะไรทั้งเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบว่า กัฟเนี่ยจะมีความน่ารักอยู่เวลาอยู่คู่กับพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยถ้าที่คนได้เห็นกันหรือว่ากายภาพต่างๆอะไรมันเลยทำให้เขาดูตัวเล็กน่ารักอะไรเงี้ยที่ถึงน้องเขาก็จะพูดถึงน้องเยอะหน่อย
เอาอย่างนี้
ทำยังไง
ถามตัวจริงดีกว่าไหมว่าทำไมถึงเป็นเต้าขนาดนั้นได้
น้องมาในรายการหรอ
ใช่เดี๋ยวขอเชิญ
น้องมา
น้องกัฟเข้ามาได้เลยนะฮะ
ตัดสาย นอนตัดสาย
นอนตัดสายนะฮะ
น้องปุ๊กปิ๊กน่ารักตัดสาย
นอนไม่อยากคุยด้วย
นอน
นอน
เอาใหม่ติดแล้ว
โอเคถูกแล้ว
มันกลับไงวะเฮ้ยสวัสดีพี่กราฟ
เฮ้ย
สวัสดีครับเอาตีนั่ง
ตีแจ้งหายเลยน้องตัดสายทิ้งแล้ว
ฉันนึกว่าเธอจะไม่รับซะแล้ว
พอดี พวกพี่มีทำคลิป Q&A ในรายการของพวกพี่เองชื่อ Deehup ทีนี้มันมีคำถามที่ถามถึงกราฟว่า พวกพี่มีเทคนิคละลายพฤติกรรมนักแสดงไง ที่ทำให้กราฟจาก feel ที่แบบดูมันแมนเตะบอลอย่างเงี้ย มี character ที่แบบเป็นดูแบบปุ๊กปิ๊กมี feel น้อง
เตะบอลไหมล่ะเสื้อยังใส่เสื้อบอล
ใส่เสื้อบอล
เสื้อยังใส่เสื้อบอลอยู่เลยอ่ะ
อะไรนะ
ยากจังครับ
คำถามยากจัง
ยากหรอฉันช่วยอะไรเธอบ้างไหมกราฟไหนพูดให้ฟังสิ หรือช่วยตัวเอง
ตอนเรียน acting อย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะเห็นว่าตอนแรกผมจะแบบไม่สุงสิงกับใครเลย
ใช่
ก็คือแบบจะไม่ค่อยแบบ สนิทกับคนนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเท่าไหร่ในตอนแรกแต่ว่าพอได้ทำงานด้วยกันไปเรื่อยแบบพี่ตีเขาก็จะแบบเป็นคนที่แบบ เป็นคนเก่งแล้วแบบเวลาอธิบายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถทำความเข้าใจแล้วก็สามารถย่อยได้ง่ายแล้วก็ จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแสดงของเราได้ด้วยครับ
โอ้โหจริงจังมาก
ฉันไม่คาดหวังอะไรมากหรอกฉันคาดหวังให้ถ้าเธอแค่เธอรับสายฉันว่าก็ <laughs> ฉันก็ happy แล้ว
รับเสมอครับพี่
เดี๋ยวต่อไปเราลองโทรหาน้องตอนตี 4ดูว่ารับไหม
นี่กำลังไปทำอะไร
ผมอาจจะยังไม่นอนก็ได้ครับ
โอเคไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเดี๋ยวฝากรายการพี่ให้คนอื่นดีกว่า
อันนี้ชื่อรายการอะไรครับ
เอ้ย ชื่อ Deehup ช่อง Deehup House
อ๋อชื่อรายการ Deehup เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่คิดชื่อ
ครับผมก็ฝากทุกๆคนนะครับ ไปติดตาม channel YouTube นะครับของ Deehup House ใช่ไหมครับผม
เออไม่มั่นใจเลยเราอ่ะ
ครับก็ฝากไปกด Subscribe กดติดตามเยอะๆนะครับผมเพราะว่าทีมนี้หน้าตาดีทุกคนครับ
เฮ้ย นี่แหละชอบตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรื่องหน้าจ้างน้องเลยเฮ้ย
พูดแล้วนะครับ
<laughs> โอเคพี่กราฟ thank you ขอบคุณมากไม่กดแล้ว
คิดถึงนะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
ครับตอนแรกน้องตัดสายทิ้ง
เออแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็รู้สึกว่า ใจแป้วอยู่นะว่าเชี่ยทำไมไม่คิดก่อนวะ
คิดว่าน้องจะด่าแล้ว
เออคิดว่าน้องจะได้แล้ว
เออแต่เราก็รับสายแล้วก็ร่วมมือกับเราเป็นอย่างดี
ใช่ น้องกดผิดนั่นเองนะฮะ
จริงๆจริงๆอ่ะน้องอยากพูดเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าด้วยความที่ไม่อยากรบกวนเวลาน้องมากก็เลยแบบอ่ะให้พูดอยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าน้องก็พอแล้ว
ว่าขอบคุณมากนะครับที่ยังรับสายพวกพี่อยู่นะฮะ
ขอบคุณกับ ขอบคุณครับนะครับเราก็ยังคิดถึงอยู่เสมอเดี๋ยวไว้จอยงานกัน
เนาะ
คำถามต่อไปนะครับ
อ่ะลอง
ทะเลาะกันแรงๆมันมีแค่คุณเท่านั้น
เออ
คุณกับ
กับคุณ
คุณกับ คุณกับคนสองคน
อุ๊ย
คุณต้องเล่าแล้ว
ฉันเหรอ อ่ะฉันรอเขารอนะสวยเหรอ
ถ้าแรงๆน่าจะแบบที่อิกนอไปสักระยะหนึ่งวะ
สักระยะหนึ่งระยะเวลาเท่าไหร่บอกคนดู
ใช้เวลาประมาณ2 วัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็แค่ช่วงแบบประชุมกับอกองแค่นั้นแล้วก็เคลียร์จบเลย
2 วันจริงไหม
แต่ฉันโกรธเขานานกว่านั้นนะแต่ว่า <laughs> แต่อาจจะรู้สึกว่า2 วันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่2 วัน2 วัน
แต่ว่าโกรธนานกว่านั้นนะตอนนั้นแต่ว่ามีปัญหาเรื่องในกองนี่แหละแบบว่าแบบความไม่ตรงความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็มีแบบว่าแบบมีปากมีเสียงกันนิดหน่อยตอนประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทะเลาะกันเล็กน้อยแต่ก็คืนดีแล้วแหละในเรื่องนับสิบจะจูบนี่แหละเออมันก็มีนิดนึงในปัญหาด้านการแบบเขาเรียกการ manage กับเวลาในการกำกับที่มันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเขาจะมีแบบเหตุผลคนละฝั่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่คือเหมือนต่างคนต่างมีเหตุผล แบบตั้งสูงๆมากๆของตัวเองอยู่แล้วเงี้ยแล้วพอแบบเอามาชนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม ใช่ ก็เกิดเป็นปะทะกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยแครกกันนิดหน่อย
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นหยุดคุยกันแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมา
อืม ฝั่งไหนยอมได้หรือฝั่งไหนยอมไม่ได้อะไรเงี้ยค่อยๆมาคุยว่าเออยอมได้เอออันไหนยอมอันไหนยอมไม่ได้เพราะว่าอะไรมีเหตุผลอะไรมา support ได้บ้างคือจริงๆแล้วว่าส่วนมากจะทะเลาะกัน ด้วยที่แบบ งานแหละเนาะหลักๆเราจะเรื่องงานแต่เรื่องแบบชีวิตปกติทั่วไปอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหากันอยู่แล้ว
หรอ
<laughs> ใช่ไหม มีคำถาม
เออ
โอเคเราสองคนทะเลาะกันปกติอยู่แล้วแบบว่าเป็นแบบว่า
มาว่าใช่ไหม
เอามึงตอบไปเลยทะเลาะไม่ทะเลาะ
เออ
อ่ะเนี่ย
สรุปว่าทะเลาะ
อันนี้คือเริ่มแล้วนะครับ
เขาตะโกนใส่ฉันอีกแล้ว
อืม
อ่ะเราสองคนทะเลาะกันปกติอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาหรอกเดี๋ยวถ้ามันตีกันเดี๋ยวเราเห็นกันเองใน เดี๋ยวถ้าว่าเฮ้ยออกจากบริษัทคนนึงอ่ะโอเค เอออ่ะแต่ว่าไม่มีอะไรตอนนี้ยัง happy ดีแล้วก็แบบว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรคุยกันมากขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนรู้อะไรกันไปครับ อืม
มีแน่นอนครับ เรากำลังซุ่มผลิตกันอยู่แล้วแบบอยากให้ทุกคนนะครับแบบสนับสนุนพวกเราด้วยอย่างถูกต้องแล้วก็ช่วงนี้ก็เก็บเงินก่อนนะครับเดี๋ยวพอเราพร้อมที่จะจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ฝากอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับผม
อืม อ่ะพี่จิมรู้ไหมครับ
มีทำโปรเจกต์หนึ่งเรื่องนั้น spoil นิดหน่อย
ใช่ ถ้าใครนะครับที่เคยดูนับสิบจะจูบใน EP Special นะครับ รับรองว่า
ชอบที่มัน intro นานขนาดนี้
เออ
mood นั้น
นี่น่าทำไปคลิปนะ
มัน intro นานมากเลย
ผมอยากจะบอกว่า mood นั้นนะครับ คุณจะได้กลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
และถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับ คุณสามารถไปซื้อบัตรได้ที่ VTV
โอ้โห
2 ชั่วโมง 40รอบ
ได้เลยนะฮะตอนนี้
อาจจะแนวจะสยองขวัญใช่ไหม
สยองขวัญ
นิดหน่อย
โอ้โหตั้งนานเพิ่งเข้าเรื่องเหรอ่ะ
ไม่รู้ก็มันยาวอ่ะ
ก็อยากขายของไงขายของ
เอาอยากขายของอยากขายของก็สรุปว่าคือมันเป็นแนวสยองขวัญ
โอเค
สยองขวัญ
แบบ
ใช่สยองขวัญแบบ
comedy นิดๆหรอหรือว่ายังไง
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัว
แล้วโรแมนติกไหม
เพราะอ่านบทแล้วขนแบบ อย่างนี้เลย
เออ
เออ
เป็นอะไรเป็นอะไร
อะไรอะ
คัน
เป็นอะไรนี่เป็นอะไร เป็น
ไม่หมายถึงมึงอะเป็นอะไร
เออคนลุกทำไม
เอาเงียบไอ้สัส
มีโรแมนติกไหมครับพี่จิมเรื่องนี้
นี่กวมกลับไปเลย
ถามไงก็ไหนๆก็ไปดีทูมาแล้วไงไปแบบมันรู้แล้วมีนักแสดงแล้วอะไรอย่างงี้
โอเค เราว่าค่อนข้างใหม่ใหม่กับคนดูแน่นอน
มันท้าทายอ่ะ
เอ้ย
มันท้าทายมันท้าทายมันท้าทาย
ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ
อ่ะพี่วิวมาอีกคนนึง
ท้าทาย
อะยังไงมายังไง
มันจะเป็นเรื่องของ
โอเคเดี๋ยวต้องอ่ะที่พี่วิวพูดอ่ะเซ็นเซอร์หมดเลย แล้วให้คนไปอ่านปากเอาเองโอเคไหมก็จะ on air ในเร็วๆนี้ด้วยจริงๆแล้วอ่ะจะเร็ว้จนคาดไม่ถึงเลยแหละ
อะไรเร็วๆนี จนน่าใจหาย
เออเป็นเร็วจนคาดไม่ถึงอะไรยังไงก็
ใช่
ฝากติดตามกันด้วย
ก็ช่วยได้นะครับ ก็เป็นการที่แบบ Go Again ก็คือกองถ่ายอันหนึ่งเนาะแต่นั้นมันเป็น feel รายการ ส่วนซีรีส์ก็จะเป็นใน part ของซีรีส์คือมันมีบางอย่างที่มันสามารถ adapt มาใช้กันได้ แล้วมันก็เป็นประสบการณ์ของเราที่มาต่อยอดกับทางซีรีส์ได้อะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
plan งานใดๆ เทคนิคการถ่ายอะไรเงี้ยมันสามารถมา adapt ใช้กับซีรีส์ได้หมดเลยครับ
ตัดต่อแบบบล็อกกับตัดต่ออันนี้เหมือนกันปะ
อืม
ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นมันจะมีการเล่าเรื่องที่ต่างกันเรื่อง pacing จังหวะก็จะต่างกัน vlog มันจะค่อนข้างเร็วมันจะค่อนข้างกระชับหน่อย
อืม อืม อืมแบบ
ถ้าเทียบกับซีรีส์ที่มันจะต้องมีตามอารมณ์ตามเนื้อเรื่องตามจังหวะของมันอะไรอย่างนี้
อ่า ก็แสดงว่ามันก็จะต่างกันอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนขอภาพก่อนนะ
ประมาณนั้นโอเค
ก็คล้ายๆวิวมันก็มีความต่างกันแต่ว่าเรารู้สึกว่า Vlog มันแบบว่ามันง่ายกว่า แล้วมันรู้สึกฟรีกว่า เวลาเราถ่ายเราแบบเราคิดอะไรได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่า
มุมภาพมันไม่ต้องประดิษฐ์ขนาดนั้น
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์เราก็โอเค เราก็ได้สื่อสารกับคนที่แบบเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้คุยกันเยอะขึ้น
โอเค
หลากหลาย
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Q&A ที่ถามเข้ามาก็เป็น เอาไว้ครั้งหน้าบ้างเนาะว่าเราจะมีคำถามหรือว่ามีคำตอบอะไรมาเกิดขึ้นอีกบ้าง
โอเค
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค Deehup House นะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าของพวกเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม